สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระบ้านพระเครื่องนะครับ มาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นพระบ้านพระเครื่องหลักร้อยเช่นเดิมนะครับ วันนี้หยิบมาลงเป็นคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ เหรียญนี้นะครับที่หยิบมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธฐานิโยนะครับ วัดป่าสาลวันจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่เกจิดังเมืองโคราชเมืองอีสานนะครับ จะเป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมนะครับ เนื้อทองฝาบาทสภาพสวยเดิมนะครับ คลาสสิกมากนะครับองค์นี้สภาพสวยเลยอยากมาลงคลิปให้เพื่อนชมนะครับเผื่อใครสนใจอยากได้ไว้บูชาด้วยแบบนี้นะครับ ลักษณะเหรียญนะครับจะเป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับเราหลวงพ่อพุธนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพิมพ์หลวงพ่อพุธนั่งเต็มวงนะครับ อยู่ในซุ้มแบบนี้ นะครับนี่ข้างล่างก็จะเขียนชื่อพุทธานิโยนะครับ ก็ออกแบบเรียบง่ายดีนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมหลวงพ่อพุธนั่งเต็มองค์ รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นรุ่นมูลนิธินะครับ จัดสร้างประมาณปี 2535 นะครับ สวยเดิมนะครับ หลวงพ่อพุธปลุกเสก นะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สวยงามนะครับของหลวงพ่อพุธเดี๋ยวผมส่องรายละเอียดให้เพื่อนชมนะครับ ลักษณะพิมพ์ นะครับ สวยเดิมเลยนะครับแล้วดูเห็นไหมครับพิมพ์ ใบหน้ารูปเหมือนของหลวงพ่อพุธด้านหน้านะครับจมูกโด่ง นะครับจมูกโด่งเลยเนี่ยแล้วตามซอกนะครับ ผิวที่ไม่โดนสัมผัสแบบนี้ คราบน้ำทองทองทองเลยเห็นไหมครับ นี่ สวยเดิมคลาสสิกแบบนี้ เห็นไหม นี่ขนาดพระหล่อนะครับ ยังเห็น เส้น ลายจีวรคมๆเลย เนี่ย นะครับตามซอกแขนซอกร่องจีวรแบบเนี้ย เนี่ยคราบน้ำทอง ทองอลามเลยสวยมากนะครับ สีทองนี่เป็นสีที่สวยอยู่แล้วนะครับ นี่แล้วซุ้มนะครับ หลอกมาติดชัดนะครับ ลักษณะนะครับ ซุ้มกระหนกแบบเนี้ย นี่ เห็นไหมหล่อมาติดเต็มหมดเลยนะครับ ลักษณะ เนี่ยซุ้มลายกระหนก นี่ แล้วด้านหน้านะครับ ตรงสังคตินะครับ จะมีโค้ดนะครับ โค้ดตอกนะครับ สังคติของหลวงพ่อพุธนะครับ เห็นไหมครับโค้ดองค์นี้โค้ดติดนะครับเห็นการตอกชัดเจนแบบนี้ นี่ข้างล่างก็จะเขียนชื่อนะครับ พุทธานิโยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ ไปเลี่ยมขึ้นคอได้นะครับ สายอีสานสายโคราชเผื่อใครสนใจอยากได้ไว้บูชานะครับ นี่เหรียญนี้นะครับเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมหลวงพ่อพุธนะครับเหรียญนี้ผมเปิดไว้ เอาแบ่ง180 บาทพอนะครับ180 บาทรวมส่งนี่ราคาเบาสุดๆแล้วนะครับนี่ ราคารวมส่งนะครับ ถือว่าหยิบมาแบ่งนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด Add ID ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ รายละเอียดติดต่อ ID ไลน์แบบนี้นะครับนี่ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีอักขระ4ตัวแล้วก็เขียนวัดป่าสาลวันนะครับแล้วด้านหลังนี่จะทำเป็นลายคล้ายๆรังผึ้งนะครับก็คลาสสิกไปอีกแบบ เห็นไหม เนี่ย คล้ายๆผิวรังผึ้งแบบนี้นะครับพื้นหลัง แล้วดูฟอนต์อักขระ นะครับเป็นแข้งคมๆตัวหน้าแบบนี้เห็นไหม นี่หล่อมา คมมากนะครับ เนี่ยเราดูเม็ดเนื้อเกินนะครับเม็ดกลมๆแบบเนี้ย นี่ ผ้าหล่อนะครับชอบปรากฏนะครับ นี่สวยเดิมขอบก็แต่งเรียบร้อยนะครับเห็นไหมรอยปาดรอยแต่งลบรอยตะเข็บแบบเนี้ย นี่ ก็ยังเห็นรอยประกบนิดๆนะครับก็ธรรมชาติเดิมๆนี่ รอยการปาดแต่งนะครับ ก้นก็จะมีตะไบนะครับตะไบเก็บงาน ก็ถือว่าทำออกมาเนียบนะครับ เนียบสวยงามเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าบูชานะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพุธฐานิโยนะครับที่หยิบมาแนะนำ แบ่ง180นะครับเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมนะครับปี35นะครับแล้วก็มี หลวงพ่อพุธนี่มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญสารนะครับรุ่นสาร นครราชสีมานะครับปี33นะครับองค์นี้จะปี33เนื้อทองแดง นี่หลังยันนะครับองค์นี้จะเป็นหลังยัน ที่หลวงพ่อพุธใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ ยันปะตารางแบบนี้นะครับเส้นปะ เดินอักขระแบบนี้ด้านหลังจะเขียนสารจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็พศ2533มีโค้ดเหมือนกัน นะครับ นี่ เหรียญสารนี่ผม แบ่ง130 บาทรวมส่งนะครับ ตกค่าพาไม่ถึง100เลยนะครับ นี่ สายหลวงพ่อพุธนะครับวันนี้หยิบมาให้ชม2องค์นะครับ เหรียญสาร แบ่ง130 บาทรวมส่งนะครับส่วนเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมนี่แบ่ง180นะครับจริงๆนี่ผมเคยแบ่งไป250ถึง300เลยนะครับถ้าเป็นเหรียญหล่อแบบนี้ นี่โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อพุธฐานิโยนะครับวัดป่าสาลวันจังหวัดนครราชสีมาก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมขอบคุณมากครับ